วันนี้น้องมุกพาเพื่อนๆมาที่ไหนคะ
เซ็นทรัลพระรามสอง
มาร้านอะไรลูก
60 บาท
60 บาท ร้านโคโมย่านะคะ ทุกอย่างเริ่มต้นที่60ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปพาเพื่อนๆไปดูมีอะไรบ้าง
แต่วันนี้น้องฟันหักแล้ว
<laughs> ไป พี่หมิวไปไหนละ
พี่เหมียวบอกวันนี้ พี่เหมียว ครับ
พ่อแจ็คทักทายหน่อย
ทำได้
ไป โคโมโนยะ ไปดูพี่หมิวสิ พี่หมิวอยู่ไหน
พี่เหมียวเพื่อนเพื่อนนะคะ
สวยไหม
วันนี้มาที่ร้านอะไรกันลูก
ร้าน
โคโมโนยะใช่ไหม 60 บาทนี่
ใช่ อยากแต่น่ารักมากเลย
ไหนพี่
รถต้นไม้ช้าง
ไหนมีอะไรมั่ง
มีรถต้นไม้ช้าง
จิ๋วอ่ะ อุ้ยเล็กมากเลย ทางนู้นก็มี
ให้น้องโฟโฟ
โคโมโนยะนะคะร้าน
อันนี้ก็เป็นที่ตัก
ชื่อร้านอะไรนะลูก โคโมโนยะ
คาโมโนยะเฮ้ยคุณแม่เอาไปใส่ถังขยะไหมคะเอาไปใส่ถังขยะ นี่เอาไหมเอาไปอันนึงนะคะ
ไม่เอา ถังขยะที่บ้านเยอะแยะ ไปมีอะไรมั่ง
ดูหน่อยสิคะสำหรับบอบบี้
ไหนไป
ซื้อไปกล่องนึงดีกว่าไหมอย่าไปใส่สกุชชี่เดี๋ยวค่อยมา
สโกชี่เดี๋ยวจะซื้อชั้นใส่แล้ว
งั้นหนูขอไปเอาอันนึงกัน
เอาอะไรอันน่ะ
ไหน
รีบซื้อเดี๋ยวเจออย่างอื่นอีกนะ ไหนอันนี้เป็นอะไรลูก
เป็น
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
เป็นสำหรับบาร์บี้
นี่ดูสิ
ไหน นี่เป็นของจิ๋วจิ๋วตกแต่งได้
อันนี้ก็จะเป็นชุดอาหารกินข้าวมีรถต้นมี
ไหนพี่หมิว
อันเซตนี้น่าจะเป็นแบบ ต้นไม้นะ นี่เอาไปให้คนที่รักได้
แล้วฝั่งนี้อ่ะ ฝั่งนี้มีอะไรลายเคโลเพียบเลยอ่ะ
อันนี้มีกระบองเพชรด้วย
ลายเคโลอ่ะ
อันนี้มีกระบองเพชรด้วยแต่อันนี้อันปลอม
เหรอ ไหน โอเค ไป เดินไปลูก นี่ก็จะเป็นเซตกินข้าวนะคะ
มีรูปอะไรต่างๆก็จะเป็น
เยอะแยะมากเลย ที่นี่ก็จะเป็นที่สาขาเซ็นทรัลพระราม2ใช่ไหมลูก
ใช่อันนี้เหมือนที่ใส่บัวเลย
โอเค
อันนี้ก็จะเป็น
ของใช้
ที่ตากผ้าอะไรนะแต่อันนี้น้องมุกไม่เคยเห็น ใช่ค่ะน้องมุกไม่เคยเห็นเลย อันนี้อะไรอะคะคุณแม่มันคือ
เป็นชุดกระบอกน้ำที่เราเคยมีอ่ะ อยู่ที่บ้าน
แต่ตอนนี้น่าจะพังแล้ว
อยู่ในตู้แม่เก็บไว้
อันนี้ก็จะเป็นกระดาษแล้วก็สิ่งของเครื่องใช้ใน การเรียน
ไปดูซิพี่หมิวกับพี่เน่อยู่ไหนแล้ว
ขอหมวก
นี่ก็เป็นของใช้
และนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ย
เป็นไรกระดาษเหรอ กระดาษโน้ต ไหนชูดิ
น่ารักมากเลยแพ็กเกจ
อันนี้เป็นยางลบนะคะ จะมีหลายแบบ
ไม่ใช่ลูกเป็นกระดาษโน้ต
เนี่ย
ใช่เป็นกระดาษโน้ตแผ่นๆ
คุณแม่ลองจับดูสิคะน่าจะยางลบ
ไหนกระดาษนี่ไงเป็นกระดาษแผ่นๆ
น้องมุกมองไม่ออก มีหลายรูปแบบ
พ่อบอกน้องมุกฟันเหรอ ทำใส่ตา
นี่มีกลิ่น
อันนี้ก็จะเป็น
ไหน
ด้วยมันแปลกมากเพราะว่ามันเป็นผ้าที่มีกลิ่น
มิวมิว
ผ้าปิดจมูกพี่หมิวเอาไปอันนึงพี่หมิวเพราะพี่หมิวกำลังเป็นหวัด
มิว อันนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ย
ที่ออกที่เกาหลัง
ไม่ใช่กระปุก
เกาหลัง
อันนี้อเล็ก พี่แน่อันนี้อเล็ก อันต่อไปเลยนะ
มีอะไรมั่งลูกอธิบาย
ก็จะมีเป็นสายยางสายยาง
เป็นพวกอะไรต่างๆอันนี้ ถ้าสมมุติอันนี้มันกันมันจะเป็นเยลอะค่ะเยลแบบเย็น
คุณแม่อันนี้อะไรคะนี่เราอย่างนี่
ๆแล้วแบบห้ามเลือดได้เอาไปเชื่อ
ใส่ยาง
อันนี้ก็เป็นเยลเหมือนกัน
ป่ะเราไปดูอันต่อไปกันเลยนะคะ
ไป
ตรงนี้ก็มีแว่นตา
อ่ะ
นี่อันนี้ก็จะเป็น
พี่หมิวได้วันนี้
พี่เหมียวได้อะไรมา
เลย
โอเค
ผ้าปิดจมูกไม่สบายอยู่ก็เลยต้องซื้อมานะคะ
นี่มาหาคุณพ่อกันดีกว่า ตรงนี้ปล่อยเลยแล้วกันนะคะเพราะตรงนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่
นี่มาดูน้องมุกเดี๋ยวพี่หมิวอุ้ยดูสิอันนี้ทำไอ้นี่ได้เลยอ่ะ
โอ้ พิมพ์
คุณพี่เน่เขาชอบเมื่อวานทำอะไรคะบัตเตอร์เค้กค่ะ
มาดูทางนี้กันเลยค่ะ
พาน้องมุกไปเดี๋ยวพี่หมิวขอไปดูของก่อนนะคะอุ้ยดูสิข้างบนนั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมตะกร้า
น่ารักมากพี่หมูขอดูต่อ ดูสิน้องมุกให้อ่ะตัวอะไร
ไหนน้องมุกให้ดูอะไรคะ
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องตีนะคะเครื่องตี
อ๋อเครื่องทำอาหาร
ใช่
ทำขนม
อ่ะตะหลิว เกลียว
พี่เน่ได้อะไรไหม
ยังไม่ได้พี่แน่ยังไม่ได้น้องมุกก็ยังไม่ได้นะ
เดี๋ยวเราก็ไปดูไดโซะอีกอยู่ดี
ใช่ แต่พี่หมิวกำลังได้อยู่สองอย่างกำลังจะไปเอา
เฮ้ยพี่หมิวมาดูกัน นี่เอามาเป็น
ใช่พี่เน่เขาก็ชอบเดี๋ยวพี่หมิวไปหยิบอันนี้ให้ดู
ราคาเท่ากันหรือเปล่า
นี่พี่หมิวอันนี้พี่หมิวชอบมากเลยเป็นลิป
เท่าไหร่อ่ะอันเนี้ยลูก
60 บาทเลย
มันก็มีหลายลายมาก
นี่อันนี้อ่ะถ้าครูพี่หมิวมาเห็นนี่จะ ชอบแน่ๆเพราะครูพี่หมิวชอบคิตตี้พวกซาริโอนี่ซาริโอสำหรับใครเป็นเด็กไอดอล อันนี้ก็จะเกี่ยวกับ DIY นะคะ นี่เลยจะมีคือใครที่เป็นพวกของ
อ๋อฝั่งนี้มียางลบด้วยน้องมุกยางลบแฟนซี
คือตั้งนานแล้ว
อันนี้คืออะไรคะ
ก็จะเป็นหมึกพิมพ์ น้องมุกดูซิแถบนั้นมีอะไรมั่งลูกเครื่องเขียนใช่ไหม
มีกระดาษ
ตรงนี้ ก็จะมีเป็นสกอตเทป
นี่คืออะไรคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นคล้ายๆตัวปั๊มนะ
อันนี้ก็จะเป็น
ไว้ทำตัวปั๊ม
กล่องใส่บัตร
มียางลบด้วย
ยางลบแฟนซี
พี่เหมียวน้องมุกว่าพี่เหมียวแยกทางกัน
มันเป็นที่ตัดกระดาษอะ
อันนี้คือ
อันไหนน่าสนใจลองหยิบมาให้เพื่อนๆดู
เพื่อนๆค่ะอย่าแปลกใจไปอะนะคะมันคือเหล็กฉากค่ะ
ไม่ใช่ค่ะเอาไปตั้งสมุดหนังสือ
ใช่มันคือเหล็กฉากใช่ไหมคะพี่เน
วางหล่นนะลูก
อันนี้คือเหล็กฉากใช่ไหม
พี่หมิวได้คนเดียวเหรอแล้วน้องมุกเอาไหมเนี่ย
ค่ะ พี่เน่ก็ได้แล้วเป็นชินามโลนะคะ
น้องมุกเอาไหมเนี่ยเดี๋ยวน้องมุกก็ไปแย่งเขาอีกนะไป
จะเอาไหมกระติกน้ำ
น้องมุกเอาแบบไหน
เอาไปเอาคิตตี้ปะ มีคิตตี้ด้วย
ไปพี่หมิวไปหยิบให้น้อง อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเขียนนะคะ เด็กๆได้ครบกันยังลูก
ได้แล้วค่ะของพี่นะคะจะเป็นผ้าปิดปากกิ่ง ก็จะเป็นกิ่งกุหลาบ
เอาไปแบ่งให้น้องใช้ด้วยเวลาไม่สบาย
ใช่แล้วก็จะมีเป็นนี่กระติกน้ำของซาริโอคนละหนึ่งกระติกนะคะ
น้องมุกได้อะไรคะ
เป็น
คิตตี้
เขาอยู่เป็นลิตเติ้ลที่ได้เป็นปอมกระติกน้ำปอม
ของพี่เน่เหรอคะลูก โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันเลยเนาะ
โอเคไปกันเลย